สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มีเทคนิคดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับ มาแนะนำ มาแชร์ประสบการณ์ พอดี เป็นเรื่องบังเอิญนะครับที่มา เจอต้นไผ่ซางหม่นในสวนนะครับ แล้วก็โดยส่วนมากแล้วเนี่ยไผ่ซางหม่นเนี่ย การแตกกิ่งของไผ่ซางหม่นมันจะอยู่สูงนู่นนะครับข้างบนเลย ถ้าเกิดเราตอนหรือ การทำงานก็จะยากลำบากนะครับ พอดี มันมีไผ่ต้นหนึ่งนะครับ หน่อหนึ่งมัน มีรอยแมลงกัดแทะตรงนี้นะครับ นี่ มีมีรอยแมลงกัดแทะ เสร็จแล้วมันก็จะแตกตา แตกตาออกมาอย่างนี้นะครับเป็นแตกยอด แทงยอดออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วผมก็เลย อลองมาทำดูนะครับ โดยการสับ สับเหนือข้อตาขึ้นมา สับเหนือข้อที่มันจะออกตานะครับขึ้นมานะครับ ขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับผม นะครับ ขึ้นมาปุ๊บ ประมาณสัก ยี่สิบวันได้มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ สิบยี่สิบวันเนี่ยมันก็จะเริ่ม แทง ประมาณสิบวันนะครับ ไม่เกินสิบวันมันก็จะเริ่มแทง แทงแทงแทงพวกนี้ออกมา เป็นตะตุ่มเริ่มแทงออกมานะครับ ตัวนี้ทำไว้นานแล้ว นะครับ มันก็จะเริ่มแทงออกมา แล้วก็ ระดับนะครับ มันก็จะต่ำนะครับ มันจะต่ำมันไม่อยู่สูง เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูต้นที่ต้นที่เราไม่ได้ทำนะครับ ต้นที่เราไม่ได้ทำ แล้วก็มาดูการแตกตาของมัน เพราะว่า กอนี้ออกสามหน่อนะครับ ผมลองทำไปสองต้นนะครับ ส่วนต้นที่ไม่ได้ทำนะครับ ผมคือต้นนี้ นี่ครับ หน่อนี้ไม่ได้ทำ มันก็จะยังไม่แตกตานะครับ ผม มันก็จะสูงทะลุขึ้นไปข้างบน นะครับ นะครับ ลองสังเกตนะครับเนี่ย ต้นที่ทำกับต้นที่ไม่ได้ทำนะฮะสองต้นนี้ ต้นนี้ทำต้นนี้ไม่ได้ทำนะครับเนี่ย ดูการแตก แตกตานะครับ ต้นที่ทำนี้แตกนะครับเนี่ยยอดเห็นไหมฮะยอดยอดยาว ยาวเป็นแขนเลยนะครับ ส่วนต้นที่ไม่ได้ทำนี่ครับ นู้นมันจะขึ้นไปแตกด้านบนนะครับ มันจะขึ้นไปแตกอยู่ด้านบนสูงนะครับ การทำงานลำบาก นะครับ สำหรับเห็นตาอย่างนี้นะครับ ตาอย่างนี้มันมัน มันเป็นตาก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะไม่แทง มันจะไม่แทงหน่อออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะตอนไม่ได้ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการตอนนะครับ นะครับ ก็เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เอามาฝาก เพื่อนๆนะครับผมเนี่ยครับ ซึ่งการทำงานถ้าเกิดว่าเราจะตอนนะครับ มันก็จะทำงานง่ายนะครับ มันอยู่ในระดับต่ำนี่ครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ ตัวนี้ตัด ตัดเอาลำไปใช้งาน แล้วก็ มันก็ มันก็มีตาอยู่ตาเดียวนะครับนี่ ผมก็เลยลองตอนดู ก็เห็นมีรากอยู่นะครับผม มีรากออกอยู่ใน นี่ครับผมเห็นรากขาวๆไหมครับ ตัวนี้ก็ตัดไปปักชำได้แล้วนะครับผม โดยส่วนมากไผ่ที่สวนนะครับ ผมจะไม่ค่อยตอน เพราะว่าผมตอนไม่ค่อยออกรากนะครับสำหรับไผ่สางมน แต่ที่เขาขายขายกันเขาก็ตอนกันนะครับ แต่ส่วนมากผมจะขุดขุดเง่าไปเลย ขุดเง่านะครับ รอยขุดเง่าผมนู่น นี่ครับ ยอดตรงนี้ก็คือต้นนี้ นี่ ยอดนี้นะครับ ยอดที่หักลงมานี่ คือต้นนี้ ผมก็ไปเขย่านะครับนู่นมันก็จะ เขย่าปุ๊บมันก็จะจะหักพอหักปุ๊บมันก็จะแตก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  แตกแขนงนะครับ แตกตาแตกแขนงออกมา ไว้สำหรับการตอนนะครับ แต่ เทคนิคที่ผมใช้คือตรงนี้นะครับเนี่ยบากตรงเนี้ยบากเหนือข้อตาขึ้นมา บากเหนือข้อตาขึ้นมานะครับ สักหนึ่งหนึ่งหนึ่งนิ้วนะครับ สักหนึ่งนิ้ว มันก็จะแตกแตกให้เราได้ตอน ก็ ถามว่าตอนตอนไหนก็ตอนแก่นะครับ ตอนมันแก่แล้ว ตอนที่มันพร้อมจะตอนนั่นแหละ ตัวนี้ไผ่ปีหกหนึ่งนี่ลำนี้ผมเขียนไว้ นี่ครับผม ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ มาฝาก บางท่านอาจจะบอกเฉือนตรงไหนนะครับ นี่เฉือนตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีกาบอยู่เห็นไหมฮะ นี่ ฝั่งไอ้ฝั่งที่มียอดแหลมๆนี่แหละ นี่ฝั่งที่มียอดแหลมๆเนี่ย เฉือนตรงนี้เลยนี่ครับเฉือนเลย ตอนที่มันอ่อนๆหรือตอนนี้ก็ได้นะครับ ตอนแก่ๆตอนนี้นะ ตอนนี้กำลังพอดี เฉือนปุ๊บมันก็จะ แตกตาให้เรา แตกยอดนะครับ แทงยอดออกมา แตกกิ่งแขนงออกมา ผมก็เรียกซ้ำไม่ถูก ก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับ ตามนั้น เนี่ยนะครับไผ่สร้างมนต้นนี้อายุแปดปีนะครับ เป็นไผ่ที่ปลูกจากการเพาะเมล็ด ต้นนี้อายุเข้าแปดปี ก็ เป็นไผ่ที่เราทราบอายุแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก่อนจบคลิปก็ ให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศภายในสวนสวนเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ ทำจากทุ่งนาโล่งๆกลายมาเป็นป่า นะครับผม โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ